เอาสบายดีสบายดีทุกคนวันนี้เฮาก็มาแพ็คกองตามเคยพี่น้อง อย่างอีกนิดนึงแล้วพี่น้องโมจดโตะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพากันห้าวพากันหันเลย มึงเห็นยึกยื้อยึกยื้อยึกยื้อเลย เออ เออเห็นป่ะ ยิงแขวกัดฟันเซิงสันตัวเฮ็ดเวียกน่ะ
พอตี ไปจูทิพย์แล้วก็แล้ว
มันบ่เป็นน้ำเครื่องจักรแต่มันเป็นน้ำข้นน่ะนะ
เอาลงตึ้งหมดเลย
สองพันป้ายกล่องพี่น้อง
เออยังหาประธานลง จะไปเกี่ยว
เฮาบ่ได้อู้งานเด้อพี่น้องของเฮาเฮ็ดแล้วได้พูด เอาไว้ไว้ไว้ <laughs> หน้าซีดหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
สิวสิว สิวสิว เอ็นข้อจนปื้อสิวสิว ปอดพักเลย ตายแล้วนะบอก เออไม่ด้วยนะรถ
เอาเมียนเครื่องเมียนของ